ดูไว้เขายื่นเรื่องมาว่าเราไปขโมยรถเขา
คือเขาจอดอยู่ข้างหน้าครับหน้าเลเบลตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นอยู่อยู่ดูไว้ครับนั่นแหละครับผมก็เลยได้ได้ไฟกัน
มึงไปปล้นเขาใช่ไหมตอส
ใช่ครับแต่ว่าผมมาถามน้องๆครับมันมันมันก็บอกมันไม่ได้เอาไปแต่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 ว่าผมอะไปถามบอกพี่คนนั้นว่าเอาไปนะ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม AIKA HIROSHI นะครับ หรือในโลสายฟ้าครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับ ผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ สายฟ้าตัวแบก เป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับ ผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ
เฮียกำลังเข้า
หัวบักกันหมดเลยอะ
หน่วงจัดเลยพี่แอม
เขาไปถอดข้างใน
พี่แอมหน่วงปะ แบบมันแบบ
โอ้โห เย็ดแม่ ไอฟิกไอฟิกฟิกฟิกมานี่ดิฟิกฟิกมานี่ ฟิกอุ้มพี่ดิ ขอ
คืออย่างนี้ตอสดูไว้เขายื่นเรื่องมาว่าเราไปขโมยรถเขาแต่คำตอบที่เราให้กับส่วนกลางมาก็คือเราปฏิเสธถูกต้องไหมตอส
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ อธิบายให้เขาฟังเลย
อธิบายแต่แรกเหรอครับ
จะเปลี่ยนคนอธิบายไหม
ผมอาจจะพูดไม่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 ค่อยเก่งนะครับพี่
อ่ะเอาเลย
ขอสติแป๊บนึงครับ
ฟ้า พี่ฟ้า
ครับเริ่มเริ่มแรกครับใช่ครับพวกผมไปปล้น ไปปล้นกันครับมีมีสี่คนครับกับน้อง ใช้ใช้รถโคโมดาครับพี่ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
พักอยู่พักอยู่
อ่าครับใช้รถโคโมดาไปไปปล้นครับไปเลเบลสองจุดศูนย์ครับ มีมีมีผม แล้วก็มีสายฟ้าครับแล้วก็ แล้วก็มีหลุยครับแล้วก็มีคนชื่อยักษ์ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ก็ไปเหตุการณ์ตอนแรกนะครับก็ไปปล้นที่เลเบลสองจุดศูนย์นะครับแล้วก็ ไปแทง
มาแล้วฟิกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแทงคนครับไปปล้นไปงัดรถแล้ว
วางเลยวางเลย
ก็มี จี ที บี จี ที บี ของดูไว้ครับผมไม่รู้ว่าเป็นของดูไว้ครับ
ครับ
คือเขาจอดอยู่ข้างหน้าครับหน้าเลเบล ตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นอยู่อยู่ดูไว้ครับก็มันไม่มีสัญลักษณ์ครับไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ไม่ได้ใส่เกราะ
ครับ
ครับ นั่นแหละครับผมก็เลยได้ได้ไฟกันครับ ตอนแรกผมเห็นเขาอยู่หน้าตู้แล้วเขาก็เหมือนจะออกมาไฟกับพวกผมครับ
ครับ
พอทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นดูไว้ผมก็เลยขับออกมาเลยครับเพราะว่า จี ที บี ไม่ได้ล็อก ครับแล้วก็ไปเลเบลเก่า ขับไปขับไปทางเรเบลเก่าครับแล้วก็มาเจอ พี่ดูไว้ครับ อ่าขับสี่แปดสีสีอะไรมาสีขาวหรือเปล่าครับนั่นแหละครับมาไล่ยิงพวกผม ตอนแรกผมก็งงครับผมเลยตะโกนถามว่าเดือดใช้เสียงโจรนะครับ ยิงทำไม ยิงทำไมอันนี้ไงครับ ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเขาตอบรับครับพี่
อ๋อครับ
นั่นแหละครับจนจนแบบว่าตำรวจพวกแครอทนะครับ มามาครับ มาจะมาจับพวกผมนี่แหละครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็ยังยิงไม่หยุดผมผมก็ตอนแรกอะผมยังไม่ได้ยิงสวนครับพี่ผมถามก่อนเพราะอยู่อยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลกันมากอะครับ เขาก็ยิงกดพวกผมแบบ ลงรถเลยครับผมก็เลยแบบตัดสินใจก็คือมันมันต้องสวนนะครับพี่เพื่อแบบว่าแทงแล้วค่อยเอามาชุบที่เลเบลอะครับพี่ แล้วก็จะถามครับ ว่าแบบพี่ต้องพี่ต้องการอะไรครับ นั่นแหละครับแล้วพอชุบมาอ่าพวกตำรวจก็ขับเข้ามาตามด้วยครับผมแค่ตอนชุบมาเสร็จปุ๊บผมก็ถามว่าเออพี่ เออคือเราไม่ได้ไปปล้นเขาอะครับ ผมก็งงว่าเขาต้องการอะไรเขาก็ไม่ได้ตอบ ตำรวจก็มาจะมาจับพวกผมมายิงพวกผมสักหน่อยก็มีพวกพี่ดูไว้มาเพิ่มครับ ใช่ครับแล้วก็ไฟไฟกับ พวกพี่ดูไว้ครับแล้วก็มีโจรอีกกลุ่มหนึ่งครับขับโคโมดะดำมาด้วยครับ ครับพี่ไอ้นั่นน่ะไม่ไม่ใช่พวกเพื่อนผมนะหรืออะไรนะครับเขาก็เป็นโจรเหมือนเหมือนกันครับ เหมือนเขามามาช่วยเล่นด้วยอะครับ นั่นแหละครับแล้วก็ไฟกันครับตรงเลเบลเก่า แล้วก็ส่วนส่วนเรื่องรถอะส่วนส่วนเรื่องรถนะครับผมอะส่วนตัวผมอะพอไฟเริ่มไม่ไหวผมอะวิ่งหนีครับไปแอบไปแอบครับพี่ ไปแอบอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็มีน้องผมอะโดนจับครับพี่คนชื่อยักษ์อะครับ ที่ไปด้วยกันแต่ทีเนี้ยเรื่องเรื่องรถหลุดอะครับ ผมถามผมถามผมผมถามแล้วครับคือพี่ดูไว้เขามาตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับมาถามผมหน้าบ้านว่ารถกูหลุดอะพวกมึงได้เอาไปไหม ส่วนตัวของผมอะอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ผมเนี่ยตัวผมอะไม่ได้เอาไป ผมถามน้องๆแล้วครับหลุยหลุยก็ไม่ได้เอาไปครับ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะงั้นในมุมของตอสคือแบบนี้ใช่ไหมเอางั้นฝั่งเราใครที่อยู่ในเหตุการณ์เอามึงที่คุยกันยังไงว่ามา ฝั่งเราอะ ฝั่งเราที่อยู่ในเหตุการณ์เอามึงพูดมา
โฮลี่อยู่ปะ
อยู่อยู่ครับ
อ่าพูดเลย
เอ้ยกูขอขอเดินขึ้นไปข้างหน้าหน่อยขอเดิน
เอาว่าไปว่าไป
ที่บอกจังหวะทีทีบีอ่ะสีขาวที่บอกไม่ได้ยินคำตอบ
ขึ้นไปข้างหน้าหน่อย กูช่วยพี่ต๊อดพูดให้ ฮัลโหล
ผมก็ถามแล้วมันบอกรถกูแล้วถ้าแล้วถ้าเขาไม่ได้ยินแล้วถ้าเขาจะลงทำไมเขาบอกเอาไปอย่างเงี้ย
เข้าไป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 
คนคนไหนครับคนไหนครับพี่
แล้วใครที่ใส่ คนที่หัวฟักทองครับ
เออ
เสื้อบาสสีแดง
ไอหัวฟักทองอะผมครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปครับผมเอาไปแค่ จี ที บี ตอนแรกครับ
ใช่ก็หมายถึงว่าตอนช่วงที่ก่อน ก่อนที่บอกว่าไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินว่าพูดว่าอะไรอ่ะ
ไออันนั้นนะผมตะโกนถามแล้วพี่ผมผมตะโกนถามว่าพี่
ก็ได้ยินป่าบอกว่ารถใครผม
อันนั้น
รถกูถูกไหม
ไอเอาผมขอพูดก่อนพี่ไอตอนนั้นนะได้ยินครับผมบอกผมก็บอกว่าเอาเอาไปเลยพี่เอาไปดี แต่ว่าพี่อะยิงพวกผมไม่หยุดจนตำรวจมาก็ตามที่พี่ตอนเล่าเลยครับ แล้วพอไฟกันเสร็จปุ๊บพวกผมก็เอาพี่อะเข้าไปชุบในเลเบล
ครับแล้วแล้วส่วนตัวผมอะไม่ได้ยินเสียงพี่เลยครับ สามคนนะครับ
เอาฝั่งเราต่อเลยแล้วไงต่อเห็นบอกมีขโมยโซลาโซ่คือไง
สิบอะสิบสิบอยู่ไหม
ตีสิบอยู่ปะเนี่ยสิบ โอเค
เพราะหลังจากนั้นผมสลบไง
หรือใครอยู่ในเหตุการณ์ต่อปะล่ะ
เออมีใครในเหตุการณ์ที่ที่คุยมาเนี่ย
ใครรู้เรื่องก็เรา
เคลียร์
กูไม่อยู่กูไม่อยู่ตอนเช้าอ่ะสิบมันเป็นคนอยู่หมดเลย
เมื่อเมื่อวันตอนเช้าผมเป็นคนไปคุยพี่หลง
เอาว่าไป
คือ ผมก็ถามเคนเขาอะว่า สรุปรถรถประมูลเนี่ยได้เอาไปไหม ตอนเป็นคนเรียกผมไปคุยข้างรถ แล้วก็บอกว่าน้องในแก๊งเป็นคน น้องในแก๊งเป็นคนขับไปเพราะว่ารีบจะหนีตำรวจตอนเป็นคนพูดแบบนี้เองอะ
อ้าวแล้วงี้ยังไงตอสเอาว่าไป
คือ ผมคือจะพูดอย่างนี้ครับพี่คือผมมาพูดพูดไม่ค่อยเก่งครับอันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะครับพี่ จริงๆครับ
พี่ตอนเขาโลกพี่
ใช่ครับ
ไม่แต่ตอนเป็นคนพูดออกมาจากปากเอง
ใช่ครับใช่ใช่
ว่ารถประมูลหลุด
ผมก็ไปถามน้องน้องแล้วครับว่าใครเป็นคนขับไปมันก็บอกมันไม่ได้ขับไปกันครับ
แต่ตอนเป็นคนบอกเองว่าน้องในแก๊งรีบเอาไปหนีตำรวจเลยขับรถประมูลไปตอนเป็นคนพูดคำนี้ออกมาเองเลยนะ
บอกไปดีที่ขับไปคือ จี ที บี
เอ้ยพี่พี่จำ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องว่าว่าตอตออาจจะโลกหรืออะไรแต่ว่าในเมื่อตอตอบมาอย่างเงี้ยในมุมฝั่งของพี่พวกพี่จะคิดยังไงเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ากลายว่าตอนนี้คือกลายเป็นว่าจากตอนแรกคำพูดตอนมันดูเชื่อได้แต่พอฟังจากฝั่งพี่ปุ๊บกลายเป็นว่าพี่ไม่รู้ว่าตอนโกหกพี่หรือเปล่า
พี่พี่จำรูปพรรณสันฐานได้ไหมครับพี่ใส่หน้ากากอะไรชุดอะไรอ่ะ ที่ขับรถไปอะครับ
เพราะเพราะเพราะว่าพี่พี่บอกว่าให้ไปเปลี่ยนตัวมาอันอันนั้นนะผมไปเปลี่ยนตัวกันตัวตัวมาให้พี่ดูแล้วอะครับ
ใช่
จำได้ไหม
ชุดโจรเป็นพวกตอนหมดเลย ถูกไหม
จำจำได้ไหมครับเพราะว่าผมถามไปแล้วอะ
ก็ผมก็พูดอยู่นี่ไงว่าตอนกับหลุยเป็นคนไปเปลี่ยนชุดมาให้ดู ก็เป็นชุด
มันมันมีถูกอะใช่ครับมันมันมีถูกไหมครับที่พี่เห็นนะว่าคนเอาไป
ถ้าจำไม่ผิดสิบเล่าให้ฟังว่ามาสลบหมดกลับมาไม่เจอรถเฉยๆมันมันไม่เห็นหรอกครับว่าใครเอาไปอะ แต่แค่รู้แค่รู้ว่ารถหายอ่ะ อันนี้คือที่สิบบอกนะ
ใช่มันบอก
สลบหมด
ตอนตอนไฟมันสลบหมดแต่
ใช่ใช่มันสลบหมดเลย
รถหายสลโซ่ก็หาย มันก็งัดร้านไม่ได้ คนค้างอยู่เมื่อเช้า
พี่ตาลองถามเรื่องอาวุธเขาสิอาวุธอะ
ครับ
ไอช็อตนั้นใครโดนล็อกมือบ้างพี่ต๊อด
ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็หนีเหมือนกันไม่
ฟ้าไหนว่ามีโจรสองกลุ่มไม่ใช่เหรอ
ใช่มันมีโจรสองกลุ่มมีโจรสองกลุ่ม
ไม่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นคือตอนที่ที่ที่ผมฟังเมื่อกี้คือพวกผมมาตลบหมดถูกไหมแล้วพอพวกผมมาหาความจริงอ่ะ ตอนที่ผมไปถามพี่อ่ะพี่ก็กลับบอกว่าเป็นพวกพี่เอาไปอยู่แล้วอะ แล้วพอตอนเนี้ยพอมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะพี่มันต้องเป็นยังไง
ไม่พี่บอกไปดิว่าพี่ตอเขาเข้าใจผิด
เข้าใจว่าเป็น จี ที บี เปล่าฟ้าต้องถาม
ใช่ ใช่พี่ฟ้าฟ้า
พี่พี่ตอเขาน่าจะเข้าใจผิดอะพี่ตอนแรกเขาน่าจะเข้าใจว่าเป็น จี ที บี หรือเปล่าพี่แต่ จี ที บี อะผมยอมรับว่า จี ที บี อะผมผมเป็นคนเอาไปครับพี่
กดกดผิดครับพี่กดผิดครับ
เขาควักมีดรอแล้วโอเค
ครับครับ
ใจร้อนใจร้อน
กัน
กดผิดไอ้เหี้ย
โอโอเคครับ พี่แต่นี่แหละครับที่ที่ผมบอกแล้วผมก็ไปถามน้องๆไปถามอีกรอบหนึ่งอะครับ เพราะว่าผมก็ อืมผมก็ไม่อยาก
ไม่ไม่ไม่เอางี้งั้นพี่ถามหนึ่งอย่างว่าแล้วทำไมตอถึงตอบว่าพวกผมเป็นคนเอารถไปเอง คือกลายว่าอย่างนี้คือมันกลายว่าตอจะซวยเต็มๆนะถูกไหม
ครับครับพี่เข้าใจครับเข้าใจครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับพี่
เพราะถ้าเกิดว่าโอเควันนั้นตอบอกเอ้ยผมผมไม่ได้ขับไปนะครับคนอื่นไม่เป็นคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องไงแต่กลายว่าวันนั้นตอสดันบอกว่าพวกผมเป็นคนเอาไปเองแล้วคือนะวันนี้ตอสมาเล่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่เลยกลายว่าตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันมันมันจริงหรือมันมันโกหก
ใช่มันยังไงกันแน่อะ
อืมมันคือยังไงกันแน่
ไม่รู้ความหมายอะ
ว่าแกตอนพี่กลับมาปุ๊บแก๊งพี่ก็เล่าแบบเดียวกันหมดทุกคนคือบอกเลยว่า SMD เป็นคนบอกเองว่าเอาไปเป็นคนขโมยไปก็อ้าวโอเค SMD กันก็ต้องเคลียร์เพราะว่าเขาขโมยรถแก๊งเราไป คืออันนี้มันเป็นรถโซโซ่เลยอ่ะคือมันมันขึ้นโลโก้ดูไว้เลยอ่ะจะบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่รู้คงเป็นไปไม่ได้
โอเคครับ ครับอันนั้นเอานี่ก็ได้ครับพี่ งั้นก็ยื่นพี่ยื่นก็ได้ครับครับผมมันจะอ่าครับ ครับ
ไม่คือคือพี่พี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือพี่ไม่รู้ว่าว่าว่าเองจะยังไงนะแต่ว่า
อยาก
คือมันเป็นการขโมยรถประมูลอ่ะตอสแล้วคือมัน
ครับเข้าเข้าใจครับพี่
มันคือรถแก๊งพี่เลยอ่ะ
ได้ครับพี่ได้ครับไม่ผมก็แบบอยากอยากแบบ จริงๆป่ะผมแบบจะจะไปแลนเขียวยังไม่กล้าแบบนี้เลยครับ ผมแบบวันนั้นพี่หลงนะครับ แบบ ครับนะครับนะครับเนี่ยดีครับ
โยกโยกโยกเอาโยกโยก
นะครับ ตัวบั๊กครับพี่
ไม่ คือสรุปสรุปเลยคือฟังยิ่งฟังก็ยิ่งไม่เข้าใจ
เราพวกเราทำตามทำไม
เฮ้ยมันเหมือนล้อหลอกเขานะกูบอกก่อนนะ
ยิ่งฟังก็ยิ่งไม่เข้าใจก็คือ มึงไปปล้นเขาใช่ไหมตอส
ล้อหลอก
ใช่ครับแต่ว่าผมมาถามน้องๆครับมันมันมันก็บอกมันไม่ได้เอาไปแต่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 ว่าผมอะไปถามบอกพี่คนนั้นว่าเอาไปนะครับน่าจะ ตามนั้นครับนะ
แล้วทำไมเราไม่มั่นใจแล้วเราไปพูดอย่างนั้นล่ะตอส
ผม มันมันโลกอะครับนะ
อ่าแต่ไอ้ไอ้โลกอะพี่เข้าใจแต่อย่างนี้คือ
เออแต่
ครับ
การว่าคือการว่าเองกำลังยืนยอมรับเองอะโดยที่มันไม่ใช่เรื่องของเองอะคือพี่กำลังงงตรงนี้ไง
ครับ
เพราะว่าคนเราจะกล้ายอมรับในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำนี่คือซวยเองเลยนะ
มันเป็นการโลก
อ่าครับ
ถูกไหม
ที่ยอมรับอะพี่มันแปลก
เออมันมันกลายว่า โลกส่วนมากคนเราโลกแล้วยอมรับ
จะหนีปฏิเสธจะปฏิเสธมันจะปฏิเสธอย่างเดียว
คือคนที่ คือคนที่พูดคนคนที่แบบว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่รู้ว่าจะดิ้นยังไงแล้วก็เลยยอมรับตรงๆไปเลย อันนี้โดยโดยความปกติของคนทั่วไปเวลาโลกนะ
เอออ่ะ ครับพี่พี่พี่ครับวัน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 ที่ไปคุยตรงแลนเขียวอะเอ๊ะหน้ากากเบอร์เกอร์อะครับพี่
ถูกไหม
ผมผมถามได้ไหมครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเป็นว่าพี่เข้าใจว่ามึงมึงเข้าใจมึงมึงมึงแบบว่าพยายามจะแบบว่าเอ้ยนอบน้อมแต่ว่ามึงหยุดลุกนั่งดิ
ผมให้น้อง ครับพี่
พี่กูโลกจัด
อ่ะต่อตอนอ่ะต่อต่อพี่ฟังอยู่พี่ฟังอยู่
ครับ โอเคครับพี่ก็ตัดสินใจแล้วครับ
ว่าไป
ขโมยครับพี่
อ่ะสรุปคือชัดเจนนะ
อ่า ชัดเจน
ครับพี่
เอางั้นพี่ขอวนย้อนกลับไปถามหนึ่งเรื่องว่าแล้วคือทำไมตอนแรกเราเป็นอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าตัวเองไม่ได้ขโมย
ชัดเจน
มันผมไปถามน้องมาแล้วครับว่ามันไม่มีใครขโมยอะครับ
มึงจะโกหกทำไมมึงก็รู้คุยกันตรงๆง่ายกว่า
ครับพี่ผมไปถามมาแล้วจริงๆครับผมถามแล้วครับอย่าโกหกนะ
ตอนคิดว่า
แต่
ผมกับเฮียมัดอะ
น้องโกหกไหม
มันผม ถ้าถ้ารักแก๊งก็ไม่โกหกอะครับ
ถ้ารักกันก็ไม่โกหกแล้วถ้ารู้นิสัยกันล่ะ
อันอันนี้ว่าอันนี้ผมไม่ไม่รู้อะครับพี่
ไม่ คือจะเป็นอืม
เดี๋ยวอ้วกกันเนี่ยยึกยักยึกยักยึกยัก แค่ดูมันก็ปวดตาละ
พี่ว่าตอนหน้าอธิบายให้เคลียร์นะ
ครับ
พี่
ใครอธิบายเก่ง
อืมกูไม่ได้ไปกับมึงเอาง่ายๆอ่ะคือมึง
ฟ้าฟ้าพูดเลยพี่ฟ้าฟ้า
แต่เอางี้แล้วกันถ้าตอนยืนยันแบบนั้นแล้วเดี๋ยวพี่ยื่นเลยก็เดี๋ยวเริ่มกันสี่ทุ่มเลยว่าไง
อ่ะไม่รู้ว่าเป็นคนใคร คือ
สักสี่สี่ครึ่งได้ไหมครับพี่
ได้สี่ครึ่งก็ได้
ทันไม่ทัน
มันมัน
ต้องคุยกับเขาก่อนไหมเดี๋ยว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 คุย
เออคุยดิมึงก็คุยสิ
ตอน พี่ตอนใจเย็นๆนะพี่
ไอ้เหี้ยแต่กูคุย
ไม่ครับพี่เฉินพี่คือตอสอะครับเขาเขาไม่ไม่รู้ว่าใครอ่ะเป็นคนเอาไปครับแล้วเขาไปถามน้องอะครับ ครับพี่เฉินว่ามีคนเอาไปไหม แล้วประเด็นคือน้องเขาบอกว่าไม่เอาไปแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
ตอนเขากำลังงงงงกับการ
อ่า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 
อ่าพูดของน้องอยู่ครับว่าสรุปว่าเออมึงอะเอาไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อ่า
เขาเลยเขาเลยแบบตัดสินใจว่าตอบว่ากูเอาไปอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ เอ้า
อ่ะ
ไม่ไม่หมัดคือคือเป็นอย่างนี้ก่อนพี่ต้องอธิบายให้หมัดเข้าใจก่อนนะว่า วันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ คือแก๊งพี่อ่ะเขาบอกว่าเขาไปถามที่บ้าน คืออันคือเหตุการณ์ของวันที่เกิดเหตุนะพี่เลยงงว่าทำไมถึงเลือกจะตอบมาเลยแบบว่าเฮ้ยผมคนเอาไปเอง คือคือหมัดพี่อยากให้หมัดมองอ่าในมุมของหมัดอ่ะพี่เข้าใจได้ว่าเฮ้ยอาจจะโลกหรือก็ตามแต่ในมุมของพี่อ่ะโดยปกติโดยปกติของคนทั่วไปเวลาโลกมักจะพูดความจริง เพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถูกต้องไหมครับฉะนั้นเอาโดยปกติพื้นฐานของคนทั่วไปเวลาโลกจะต้องยอมรับความจริงก่อน เพราะถ้าเกิดว่าคิดจะโกหกแต่แรกอ่ะมันจะโกหกแต่แรกอยู่แล้วอย่างนี้หมัดหมัดพอเข้าใจเนาะถูกไหม
อ่าครับ
อ่าพี่เลยงงว่าณวันนั้นน่ะคือตอนยอมรับฝั่งพี่พอพี่กลับมาปุ๊บพวกพวกเพื่อนก็อัปเดตให้ฟังว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้นะ มันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้นะ SMD เป็นคนขโมยรถประมูลเราไปนะก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงขโมยล่ะ เพราะอย่างเอ่อหมัดเวลาจะขับตัวโซ่พี่พี่เคยบอกหมัดไปแล้วเฮ้ยอยากใช้อยากยืมมาคุยกันพี่ไม่ซีเรียสอยากยืมไปลองขับเล่นก็เอาเลยแต่อันนี้คือมันคือคนละเคสแล้วมันคือการขโมยไปแล้วพี่ก็เลยงงว่าอ้าวทำไมเขาถึงขโมยวะก็เลยเนี่ยเลยเรียกมาเคลียร์วันนี้เสร็จปุ๊บตอสเดินมาถึงตอสเล่าให้ฟังอีกแบบหนึ่งว่าเอาเฮ้ยผมไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมย แล้วแต่ปัญหาคือสิ่งที่พี่รับสารมาแล้วนะตอนแรกอ่ะคือตอสยอมรับจากปากว่าตอสขโมยนี่ไงพี่เลยติดตรงนี้แหละว่าสรุปแล้วอะไรคือจริงอะไรคือโกหก
ครับพี่
ถูกไหมอ่ะหมัดหมัดลองนึกภาพออกสมมติพี่ขโมยเงินหมัดมาร้อยหนึ่งหมัดเดินมาทวงพี่แล้วเอ้ยพี่เฉินขโมยเงินร้อยหนึ่งผมทำไมอ่ะถ้าพี่คิดจะโกหกเนี่ยพี่อาจจะโกหกไปตั้งแต่แรกแล้วแต่คนโลกอ่ะสมมติอ่ะโดนจี้มาโลกเอ้าเฮ้ยเอ้ยเฮียแม่งรู้ได้ไงว่ากูขโมยอ้ากูขโมยเอง
ตอนชัวร์ใช่ไหมว่ามึงมึงไม่รู้อะ
เลยฟังดูไม่ค่อยขึ้นไงพี่เลยบอกว่ามันมัน
กูไม่รู้ตอนนั้นกูลนเหมือนกัน
แหละ
กูก็ลนกูนึกว่าแต่ จี ที บี
หมัดหมัดลองพิจารณาดูก็ได้เอาตามความความคิดของหมัดว่ามันถูก
เออ มึงก็รู้ว่ากูพูดแบบไม่เก่งอยู่แล้ว
ผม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 เข้าใจครับพี่เฉินผมเข้าใจ
เออเออพี่อยากให้หมัดเข้าใจว่าเอ้ยมันมันถูกต้องไหมหรือว่าหมัดคิดเห็นยังไงก็ลองพูดมา ในมุมของพี่ตอนเนี้ยคือพี่คิดว่าพี่คิดว่าเราขโมยจริงอะ
ก็พูดไปเลยก็ตอบก็ได้ตอน
พี่ตอนเขาน่าจะ
เขาถามมึงอ่ะเขาถามมึงอ่ะไม่ใช่กูเขาถามมึงอ่ะ
นี่พี่ถึงบอก ว่าเนี่ยพี่ถึงงงไงว่ามันคือยังไงกันแน่ไง
ไม่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว SMD อะไปเรียบเรียงคำพูดก่อน คือตอนเนี้ยวนไปหมดแล้วไปไปเรียบเรียงคำพูดก่อนแล้วค่อยมาเดินมาคุย
โอเคครับ
ไปไปข้างหลังครับ
เออ
สักครู่นะครับพี่เฉิน
ไปไปเลยไปเลยไป
เอาเลยครับเอาเลย
เอาให้สภาเขาออกหน่อยให้สภา
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะคือกูรู้ตัวมึงอะตัวมึงอะตอสว่าไม่รู้ว่าใครขโมยไป คือตอนเนี้ยกูรู้ว่ามึงอะ
อืม
คือที่มึงกล้าตอบว่าพวกพวกผมขโมยไปนั่นคือ มึงไม่รู้ว่าไอ้หลุยมันพูดจริงหรือเปล่าถูกไหมว่าไม่ขโมย อ่า อ่ะคืออันนี้คือไอ้หลุยมันพูดมามามาบอกว่าไม่ขโมย
อืม
แล้วตัวมึง
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ติดคุกกูไม่ได้ขโมย
ไม่กูรู้แล้วไงว่าเออ
เขาไปให้ไปใส่ชุด
มึง มึง
ชุดเหมือน
มึงเข้าใจ feel กูไหมว่าที่มึงกล้าตอบว่าขโมยไปคือมึงไม่รู้ว่ามันมันโดนขโมยหรือไม่โดนขโมย เออว่าว่าว่าพวกเราอะขโมยหรือเปล่าถูกปะ
ใช่
แต่ที่มึงกล้าตอบแบบนั้น เพราะว่ามึงเหมือนแบบไม่ได้เชื่อคำพูดของหลุยถูกไหม
อืมกูไม่รู้อะแล้วยังโลกไปหมดเลย
คือตอนแรกอะพี่สับสนเว้ยคือพี่สับสนตั้งแต่วันวันที่คุยกับเขาแล้วเขาถามว่าสรุปมึงขโมยไปไหมแต่พี่อะเข้าใจว่าเป็น จี ที บี พี่เลยพี่เลยบอกว่าผมเอาไป
แล้วมึงจำได้ไหมไอ้
เขามาเอารถจี
ที่
ที บี
ที่เขาบอกอ่ะไม่มึงฟังกูว่าที่เขาบอกวันนั้นที่ไปคุยกับอ่าพี่หลงอ่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าหัวไอ้หัวไอ้นั่นอ่ะไอ้หัวแฮมเบอร์เกอร์อ่ะจำคำพูดนี้ได้ไหมและแล้วพวกมึงมีไหมหัวแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
จำได้ หัวแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีกูใส่หน้ากากมัน ไม่มีอ่ะ
เห็นเห็นเรื่อง
อันนั้นหัวฟักทอง
มาเชแดงด้วยนะ แล้วแก๊งเราก็ไม่มีมาเชแดง
แต่ว่าถ้ามึงตอบไปแล้วมึงตอบไปแล้วอ่ะอันเนี้ยคือกูมองว่าไม่ควรพูดต่อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียความมั่นเสียเสียความเชื่อใจกันมากกว่า
เออ
จบ อันนี้เราก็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 ตามตามตามนั้นแหละเพื่อน ก็ต้องตี
ใช่ผมว่าสุดท้ายก็ต้องตีเหมือนเดิม
ถ้าถ้าพูดต่อไปมันเหมือนมันเหมือน มันเหมือนมันยืนยืนขาเดียวอ่ะพอเถอะกูว่าไม่ต้องพูดแล้วก็น้อมรับไปเลย
เหมือน
ก็เหมือนรับผิดชอบชอบแค่ในคำพูดของเราไปก่อนตอนนี้เพราะเรายอมรับอะไรเงี้ยตอนแรกอะ
อืม
ตามนั้นนะพี่
ก็จะไปตอบเขาว่าไงอ่ะ
ก็ก็ตามนั้นเลยก็ได้เพื่อนกูว่าโกหกหรือว่ากูไม่รู้นะว่ามันโกหก หรือว่าไม่โกหก แต่ว่าพูดไปแล้วอะตอนเนี้ย เราให้คำพูดแบบ แบบเดี๋ยวจริงมั่งเดี๋ยวไม่จริงมั่งอะกูบางทีอะกูก็งง
แล้วจะตอบเขาว่ายังไง ตามนั้นอ่ะ
ก็มึงเชื่อมั่นในคำพูดมึงไหมล่ะเพื่อนน้องมึงไหมล่ะว่าไม่ขโมย ถ้ามึงเชื่อมั่นก็ตอบว่าไม่ได้ขโมยยืนยันไปเลย
เขาไม่เชื่อละแต่เขาก็วนมาถามคำเดิมมึงเชื่อกูเนี่ย
พี่ตอนพูดว่าที่ผมยอมรับไปตอนนั้น เพราะผมคิดว่า จี ที บี เป็นรถประมูล
ดูไว้มันไม่ไม่มีรถประมูล
ไม่
เขาถาม
ก็ไม่ที่ที่ยอมรับอะตอนนั้นนึกว่าสิ่งที่เขาถามมาคือเป็นรถ จี ที บี บอกเขาไปอย่างนี้ก็ได้
เขามาเขามาถามสองรอบนะ รอบหน้าบ้านตอนแรกอะตอนตอนนั้นที่
ถ้างั้นต้องเช็คคำตอบสองครั้งที่ตอบไป
แต่ว่าในในเมื่อเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่านั่นไม่เป็นไรในเมื่อผมพูดไปแบบนั้นแล้ว ผมก็จะรับผิดชอบในคำพูด
เออแค่นั้นแหละจบคำนี้สวยสุดแล้ว
แค่นั้นแหละ
ไม่งั้นมันจะคาใจกันแล้วคุยกับเขาไม่ได้ด้วยรอบหน้า
ไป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 
ไอ้หลุยตื่นยังไงไอ้หลุย
ไอ้ตอนจะเพิ่งตอนไม่ได้ก่อนตอน ยื่นเท่าไหร่มึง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 ไอ้พวกนะ
เฮ้ยมันพูดมันถามเขาไม่ได้
เราคุยกับเขาได้เว้ยเรามันไม่ได้
มึงก็คุยดิมึงลองคุยให้หน่อยดิ
เขายื่นมาแบบสิบล้านมางอมนะ
สูงสุดได้ห้าล้านอ่ะ
เอาไม่ถึงห้าหรอกเอาสัก
ห้าก็งอมนะ
ห้า
ห้าห้าห้างอมนะบอกก่อน
อย่าเปิดตะโกน
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับครับว่าไงตอน
คือ ผมผมพูดไปแบบนั้นเอ่อผม รับผิดชอบในคำพูดครับพี่
โอเคได้ครับงั้นก็เดี๋ยวเริ่มกันสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวพี่ยื่นเลย
พี่ครับมันมันเลยเวลามาแล้วสี่ทุ่มครึ่งนิดๆได้ไหมครับพี่ เพราะมันมันต้องไปเตรียมของกันครับ
เอางั้นสี่ทุ่มนิดๆของตอนคือสี่ทุ่มเท่าไหร่
เที่ยงคืนขอเขาเที่ยงคืนได้ไหมขอเขาเที่ยงคืนได้ไหม
เที่ยงคืนเที่ยงคืนได้ไหมครับ
พี่พี่พี่เฉินครับผมขอฟักเที่ยงคืนได้ไหมครับ หลังเที่ยงคืนเราเริ่มกันแล้วใช่ครับ
พี่อยากเริ่มสักสี่ครึ่งอ่ะเพราะว่า พวกพี่ก็เอาตรงก็แบบว่าก็อยากจะซัดเลยอ่ะมันมันมันนานไงมันยิ่งรอนานมันก็ยิ่ง หรือว่าตอนติดอะไรยังไงมันมันต้องยังต้องเซ็ตของต้องเตรียมของเออแล้วพี่เออแล้วพี่มีหลายแก๊งต้องเคลียร์ไงกับตอนจบพี่มีเคลียร์กับอีกแก๊งอีก
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติขาดของขาดของอะไรใช่ไหมเดี๋ยว เราสามารถช่วยเตรียมให้ได้ก่อน ให้ส่วนกลางช่วยเตรียมให้ได้ก่อนเราจะได้พร้อมได้เลย
อันนี้ไม่ได้อยากเร่งอะไรนะแต่ว่าพี่มีแก๊งต้องเคลียร์ครับอันนี้ตรงๆเลย จบตอนพี่เคลียร์กับอีกแก๊งต่อเลยอ่ะ โอ้ มากมาก
พี่ตอสปิ้งขอถามเขาเรื่องผู้หญิงลงเล่นได้ไหมพี่ เขาบอกว่าเขาไม่ไม่ให้
พี่ว่าระหว่างนี้ตอนไปเซ็ตของเลยไหมจะได้ไม่ช้ากันทั้งคู่ดีกว่าปะ
อ๋อเรื่องนี้ปิ้ง
ปิ้งถามไปก็ได้ปิ้ง
ไปใส่ไปแต่งตัวให้เป็นผู้ชาย
เดี๋ยวจะปิ้งปิ้งเดินเข้าไปถามเขาเลยดีกว่า ไม่ปิ้งถามเลยปิ้งจะได้เตรียมตัวไง
ฮัลโหล
ปิ้งถามเขาเลยได้ไหม
ฮัลโหลครับพี่แล้วผู้ผู้หญิงแก๊งผมเล่นเล่นได้ไหมครับพี่ จะต้องใส่หน้ากากใช่ไหมครับ
ถ้าพี่เจอว่าเป็นผู้หญิงพี่ก็ย้ำพี่ย้ำอยู่แล้วว่าหนึ่งชิ้นนะครับตอนหนึ่งครั้ง
แล้วแล้ว
มาร่วมไฟ
ถ้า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 เขาใส่หน้ากากอะครับพี่
อันนี้วันนี้ตอนต้องไปจัดการแล้วครับ อันนี้พี่พี่พี่บอกว่ามันต้องยังไง
ปิ้ง ปิ้งปิ้งออกก่อนก็ได้ปิ้งมีคนตัวคนแทนอยู่ปิ้ง
วิธีการจัดการ
อยู่แล้วอะ
มันนี่มันนี่มันนี่ไม่
พี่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 ไม่ยุ่งนะถ้าตอนจะชิงเก้าอี้แล้วมีผู้หญิงอะพี่ไม่ซีเรียส
กู นะ เห็นเขาบอกว่าต้องใส่หน้ากาก
แต่นี่มันไม่ใช่ชิงเก้าอี้อะ
แล้วไม่ต้องพูดอะ
ก็เขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้วไงไม่ต้องก็ได้
ตอนฟังพี่นะ โบอะรู้ไปถามไอ้โบ
ถามไอ้โบไปปิ้ง
ไอ้โบรู้ว่าต้องทำไง
ไอ้โบรู้ต้องทำไง
ใช่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ที่ก่อนอะ
ก็เป็นว่าสรุปเรื่องเวลา สรุปเรื่องเวลาถ้าเกิดว่าเราจะให้ส่วนกลางช่วยเต็มของ เดี๋ยวจัดให้ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ เราก็สรุปเวลากันเลย เราจะช่วยเต็มของได้เลย
ห้าห้าทุ่มก็ได้ครับพี่
สี่ครึ่ง
โอเคตอนโอโอโอเคครับพี่เฉิน
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาเตรียมของเถอะ
ให้เฉินเฉินทำเรื่องแบบผู้ดูแลบ้าน
พี่เฉินพี่
ที่เหลือ
ครับครับ
ข้างบน
ครับ
พูดแบบงงๆหรือไม่เข้าใจ
เชิญเอาเงินให้หนี
อยากกลับมาคุยกับพี่เหมือนเดิมครับ
กูอ่ะกูบอกเลยกูไม่ได้
ตีกระจกค่อยคุยดีกว่า
อยากตีมึง
ตีกระจกคุยกันดีกว่าหมัดครับหมัด
อยากร้อยมึงพร้อมๆแล้วค่อยๆตี
แซนดี้อยู่ไหนแซนดี้
ครับครับ
ไอ้เปียก
อย่างที่บอกอะ
พูดดูแลบ้าน
จุดเริ่มต้นอ่ะตอส
เดี๋ยวกูพามึงนั่งรถแพงวันเนี้ย
ไอ้น่ะ
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงฟ้อนมาแต่กูยัง still in my way ใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง